สาย NF สายอารมณ์กับสาย NT สายเหตุผลมาเป็นแฟนกันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะหรอ บอกได้เลยค่ะว่าคู่เนี้ยเหมือนคู่รักนักคิด แล้วก็คู่รักนักฝัน ที่ทั้งน่ารักแล้วก็น่าปวดหัวในเวลาเดียวกัน วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าจุดดีจุดพังและอะไรที่ต้องปรับแก้กันบ้าง ดีของคู่เนี้ยก็คือการเติมเต็มกันละกัน สาย NT จะมีตรรกะล้ำๆชอบคิดวางแผน ส่วนสาย NF ก็จะมีอารมณ์ลึกซึ้ง ชอบมองความสัมพันธ์ที่อบอุ่น พูดได้ง่าย NT เนี่ยทำให้ชีวิตของ NF ไม่ลอยไปกับความฝันเกินไป และ NF ก็ทำให้ NT อบอุ่นขึ้น เหมือนเติมมิติใหม่ๆให้ชีวิตค่ะ ความสัมพันธ์ที่สร้างการเติบโต NT ชอบผลักดันให้คนไปข้างหน้าค่ะ ส่วน NF ชอบสนับสนุนแล้วก็เข้าใจคนที่ตัวเองรัก พอมาอยู่ด้วยกันมันก็คือคู่รักสายพัฒนาที่จะช่วยกันให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองเลย สังเกตคู่ของ INFJ คู่กับ ENTP หรือ NFJ คู่กับ INTJ ส่วนจุดพังที่ต้องระวังนะคะหนึ่งเลย NT เนี่ยเป็นพวกพูดตรง ส่วน NF อ่ะเป็นพวกชอบรู้สึก NT จะพูดอะไรตรงๆค่ะ แบบไม่อ้อมค้อมเลย แต่ NF เนี่ยซึ่งเป็นสายอ่อนไหวใช่ไหมคะ อาจจะรับไม่ไหว เช่น NT บอกว่านี่เธอคิดช้าไปนะ ส่วน NF ก็จะนอยว่าเราไม่เก่งพอหรอ ทั้งที่ NT อ่ะเขาแค่พูดความจริงเฉยๆ มันไม่ได้มีอะไรแฝงเลย แต่สาย NF ก็แบบชอบหาความหมายเบื้องหลังคำพูดใช่ไหมคะ จะรู้สึกว่าเธอไม่อินกับความรักหรอ จนเผลอน้อยใจก็เป็นได้ NF ชอบการแสดงความรู้สึกเช่น บอกรักบ่อยๆ หรือหวานๆหน่อย แต่ NT จะชอบอะไรที่มันเป็นเหตุผลล้วนๆ เช่น ไม่ต้องบอกรักทุกวัน แต่เรายังอยู่ด้วยกันก็พอ ส่วนสิ่งที่ต้องปรับแก้นะคะ NT จะต้องเรียนรู้ที่จะฟังด้วยหัวใจค่ะ NT คะ ถ้ามัวแต่พูดถึงเรื่องเหตุผลตลอดเนี่ย ให้ลองเข้าใจด้วยค่ะว่า NF เขาก็ต้องการพื้นที่ให้ได้ระบายนะคะ หรือแค่ต้องการให้คุณรู้สึกรับฟัง โดยที่ไม่รีบแก้ปัญหาอะไร เขาก็จะฟินมากเลยล่ะ NF เองก็ต้องเข้าใจว่า NT เขารักในแบบของเขา เช่น เขาอยากช่วยคุณแก้ปัญหาวางแผนชีวิตให้ อันนี้มันเป็นรูปแบบการบอกรักของสาย NT ค่ะ อย่าไปนอยว่าทำไมเขาไม่บอกรักทุกวันคู่นี้จะไปกันได้ด้วยดีค่ะ ถ้าทั้งสองคนเนี่ยสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา NT ก็ต้องลดความแข็งลงหน่อย ส่วนน้อง NF ก็ต้องฝึกที่จะพูดในสิ่งที่ต้องการให้ชัดเจนค่ะ อย่าให้ NT เขาต้องมานั่งเดา เพราะว่าเขาจะงงมาก สรุปก็คือคู่ NF กับ NT มีความ healthy ในความสัมพันธ์เนี่ย จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามได้เยอะแยะเต็มไปหมด แล้วเป็นคู่ที่ทรงพลังมากๆค่ะ เพราะว่าเขามีจุดแข็ง จุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างและเติมเต็มซึ่งกันและกันใครที่เป็นสาย NF แล้วก็ NT แล้วกำลังคบกันอยู่ เป็น MBTI ไหน มาแชร์ในคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยนะคะ